นั่งหลังรู้สึกยังไงบ้างฮะถ้าเกิดเมารถนี่มานั่งกับผู้ชายหน้าตาดีหน้านี้ได้นะฮะ คือถ้าข้างหลังเมาเมื่อไหร่นะฮะพี่มานั่งข้างหน้าได้เลยครับมานั่งกับคุณป๊อปได้นะครับวันนี้นะฮะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายนะฮะคนจ่ายเงินให้เราบ๊ายบายครับ ทั้งผอ.ทั้งปตท.เลยครับ แล้วดูแต่ละคนยิ้มนะครับมุมปาก โอ้โดนไปหลายล้านเลย สนุกสนาน พี่ป๊อป
ครับผม
วิดีโอป่ะครับพี่กลับไปตัดเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีผลต่ออาชีพการงานผม ใครมาร่วมโครงการนี้เป็นครั้งแรกยกมือฮะ
โครงการนี้ครั้งแรกฮะ อ่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องเอามือลงฮะ ทุกครั้งถ้าผมถามใครไม่ยกมือนะครับถือว่าไม่ให้ความร่วมมือ ผมบอกไว้อย่างหนึ่งว่าทุกอย่างที่เราถามนั้นไม่มีผลต่ออาชีพการงานและเงินเดือนที่ได้รับอยู่สามารถร่วมได้หมด 80% คนที่นั่งริมหน้าต่างนะครับริมกระจกนะครับถือว่าคุณหน้าตาดีมากเป็นหน้าเป็นตาครั้งที่สอง สังเกตไม่รู้เป็นไร 80% ขึ้นมาปุ๊บฉันต้องนั่งริมกระจก ริมกระจกฮะหน้าตาดีทุกคน แต่ถ้าจะดูไม่ดีคือตอนหลับนะครับคุณพี่ครับ คือผมเคยพาเด็กนักเรียนไปเที่ยวนะครับนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าตอนเช้าเนี่ยเด็กก็คึกครื้นเนี่ยฮะตอนบ่ายเริ่มหลับฮะ ตำรวจวอมาบอกเลยไกด์ช่วยให้ครูบอกเด็กด้วย รถเหมือนตู้ปลาเคลื่อนที่เลยปากติดกระจกน้ำลายยืด คือด้านข้างเนี่ยผมเห็นคันนู้นก็ถามว่าเธอ ช่วยบอกฉันหน่อยสิว่าข้างไหนเนี่ยร้อน คือผมจะสอบถามพี่ว่าถ้าผมบอกว่าข้างซ้ายร้อนเนี่ยตอนบ่ายข้างขวาพี่จะสลับที่กับเพื่อนเหรอครับพี่เขาคงไม่สลับแน่นอนกำลังบอกว่าม่านเนี่ย สามารถปิดได้หนึ่งกันอุจจาระตอนที่เราหลับ คือปิดม่านได้นะครับแล้วก็เวลาลงวันนี้เราเดินทางทั้งหมดตลอดเนี่ยนะฮะเราแวะแค่ที่เดียวก็คือผมกราบเรียนว่าวันนี้อาหารกลางวันอาจจะลงว่าวังมัชชงมัชฉาทำให้ดูดีจริงๆแล้วเรากินที่มูลที่สรพงษ์ชาตรี ร้านหน้าที่อร่อยที่สุดในโลก นี่ผมพูดเล่นนะครับพี่ไม่ใช่พี่กินกันจริงจังมากเลยนะฮะไปถึงวันมัจฉาทานไม่ได้เดี๋ยวก่อนอื่นเราขออนุญาตทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ออกมาแนะนำตัวแน่นอน มาทริปนี้ไม่ต้องขี้อายนะครับนะฮะไม่รู้จะอายทำไมนะครับคนเยอะแยะนะครับเต็มที่แล้วพูดถึงแล้วพรุ่งนี้ทราบไหมครับว่าศิลปินมา นี่ที่ผมมองหน้านี้เพราะว่าเขาน่าจะวัยเดียวกัน รู้ไหมฮะวงอะไรฮะ ซาซ่าซาซ่าคือ รู้แล้วนักร้องล่ะผมว่ามีใครบ้างมีพิมพ์ มาช่าแอมสอรัก3คน อันนี้ผมไม่ใช่ก็พรุ่งนี้มีศิลปินนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยศิลปินของเราพี่ป๊อปครับ เท่าอายุท่านสมาชิกเลย มาริวัน น่ารักมากโอ้แต่เสียงดีมากครั้งนี้เป็นซาซ่าเคยฟังเพลงไหมครับ เคยฟังเพลงไหมร้องได้ไหม
ไม่ได้
ประมาณขอบคุณมากครับพี่ครับ ช่วยชีวิตผมได้เยอะมากเลยที่เขาร้องเพลงนี้ไงรักไม่ใช่ดวงดาว อันนี้เป็นรุ่นหลังรุ่นหลังก่อน